ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่พี่พูดถึงพวก seedless vascular plant เนาะหรือพืชที่ไม่มีเมล็ด โดยคลิปที่แล้วเนี่ยพี่พูดถึงไฟลัมแรกไปแล้วก็คือพวกไลโคไฟตาโดยคลิปนี้พี่จะมาพูดถึงไฟลัมอีกตัวหนึ่งก็คือไฟลัมเทอโรไฟตา ซึ่งเทอโรไฟตาเนี่ยจะแบ่งเป็นอีก 3 กลุ่มก็คือพวกกลุ่มเฟิร์น กลุ่ม horsetail หรือหญ้าถอดปล้องเนาะแล้วก็กลุ่ม whisk หรือว่า พวกหวายทนอยเนาะ โดยพี่จะให้ดูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของไฟลัมเทอโรไฟตาก่อน เทอโรไฟตาเนี่ยจะมีทั้งใบที่เป็นแบบ megaphyll แล้วก็ใบที่เป็นแบบ microphyll เนาะหรือว่าไม่มีใบเลยแบบ หวายทนอยก็ได้ และมีทั้งที่เป็น homospore และ heterospore ที่พี่พูดในคราวที่แล้วเนาะว่า homospore เนี่ยคือสปอร์ที่มี ขนาดเท่ากัน ส่วน heterospore เนี่ยสปอร์ที่มีขนาดต่างกันเนาะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยก็คือ พวกไซโลตัมเนาะหรือหวายทนอย หรือเรียกว่า whisk fern ก็ได้ เดี๋ยวพี่ให้น้องดูภาพรวมอีกนิดนึงก็คือเทอโรไฟตาเนี่ย เทอโรไฟตา มันจะแบ่งเป็น3ชนิดเนาะเป็นพวก ไซโลตัม พวก อีควิซิตัม แล้วก็พวกเฟิร์น มีไซโลตัม อีควิซิตัม แล้วก็เฟิร์น โดยอันนี้พี่จะมาพูดถึงตัวแรกก็คือไซโลตัมเนาะหรือพวก หวายทนอย โดย ไซโลเนี่ยมันแปลว่าเปลือยเปล่าเนาะก็คือมันจะไม่มีอวัยวะที่พืชเนี่ยจะมีก็คือพวกรากและใบเนาะมันจะไม่มี โดยมันไม่มีรากเนี่ย ก็คือไม่ใช่ว่ามันไม่มีรากซะทีเดียวนะคือมันไม่มีรากที่แท้จริง ก็คือ รากของมันเนี่ย ไม่มีท่อลำเลียงเนาะหรือรากของมันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นไรซอยแทน เป็นไรซอย และไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีไรโซมเนาะหรือลำต้นใต้ดินที่ขนานกับ มันจะมีลักษณะประมาณนี้ไรโซมเนี่ยจะเป็นลำต้นใต้ดินที่ขนานกับพื้นดิน และ มันจะมีลำต้นอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นลำต้น ที่ตั้งฉากกับพื้นดินเนาะ จะเป็นต้นแบบนี้ ส่วนตรงที่เป็นลำต้นที่ขนานกับพื้นดินเนี่ย เขาจะเรียกมันว่า ไรโซมเนาะเขาจะเรียกมันว่าไรโซม โดยลำต้นแบบที่มันตั้งฉากเนี่ยหรือลำต้นตรงนี้เนี่ย มันจะมีการแตกกิ่งแบบไดโคโตมัสมันคืออะไรแตกกิ่งแบบไดโคโตมัสก็คือการแตกกิ่งแบบ กิ่งละ2อ่ะแบบเป็นกิ่งละ2คือสมมติอันนี้ มันก็จะแบ่งจาก1กิ่งเนี่ยเป็น2กิ่ง แล้วก็แบ่งจาก1กิ่งอีกเป็น2กิ่งแบบนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็นกิ่งแบบไดโคโตมัสเนาะ ซึ่งกิ่งของมันเนี่ยจะมีสีเขียวเอาไว้สังเคราะห์แทนใบได้สังเคราะห์แสงแทนใบได้ เนาะ แล้วก็กามิโตไฟต์เนี่ยขนาดมันจะเล็กเนาะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้จึงต้องใช้ไมคอไรซาเนาะไมคอไรซาเนี่ยเป็นราชนิดหนึ่งที่ช่วยในการตรึงไนโตรเจนเนาะมันจะอาศัย พึ่งพาอาศัยกันเนี่ยไมคอไรซาก็จะอยู่แถวนี้ มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ โดยอันนี้จะเป็น ลักษณะในการอันนี้เป็นภาพตัดเนาะก็จะของ stele เป็นภาพตัดของ stele ซึ่ง stele ของพืชกลุ่มนี้เนี่ยพวกไซโลตัมเนี่ยจะเป็น stele แบบที่เขาเรียกว่า siphonostele แต่ถ้าเป็นพวกไลโคไฟต้าเนี่ยพืชกลุ่มก่อนนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นพวก protostele เนาะ และอันนี้เป็น วงชีวิตแบบสลับของพวกไซโลตัมเนาะหรือหวายทานอยซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็น homospore จะเป็นแบบ homospore โดยตอนแรกสุดเนี่ยมันก็จะเป็นต้นสปอโรไฟต์เนาะเป็นต้นสปอโรไฟต์ซึ่งบนต้นสปอโรไฟต์เนี่ยมันก็จะมีอับสปอร์มันก็จะมีอับสปอร์ข้างในก็จะบรรจุสปอร์อยู่ข้างในจะบรรจุสปอร์อยู่ ทีนี้สปอร์เนี่ยมันก็จะเจริญไปเป็นต้นกามิโตไฟต์ แล้วต้นกามิโตไฟต์เนี่ยมันก็จะสร้างแกมมีดเพศผู้กับเพศเมียมา fertilization กันจนกลายเป็นไซโกตเนาะแล้วไซโกตเนี่ยก็จะเจริญต่อไปกลายเป็นต้นสปอโรไฟต์กลายเป็นต้นสปอโรไฟต์เนาะ อันนี้คือลักษณะกามิโตไฟต์ของพวกไซโลตัม ก็จะเห็นว่ามันจะมีการแบ่งแยกเป็น2เนาะหรือเรียกว่าไดโคโตมัสเนาะ โดยพวกไซโลตัมเนี่ยหรือหวายทานอยเนี่ย มันสามารถ อาศัยอยู่ได้ด้วยตัวเองและก็อาศัยอยู่โดยการเป็น epiphyte เนาะเป็น epiphyte หรือพืชอิงอาศัย โดยอันนี้เนี่ยเป็นอับสปอร์ของพวก ไซโลตัมเนาะหรือหวายทานอยซึ่งภายในเนี่ยจะบรรจุสปอร์ประมาณ 2-3 สปอร์อยู่ภายในเนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็นภาพ section ของ อับสปอร์ของหวายทานอยก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยสปอร์ประมาณ3อันเนาะ และพืชกลุ่มที่ 2 ใน พวก Thallophyta เนาะก็คือ Equisetum หรือเรียกว่า horsetail หรือภาษาไทยเรียกว่าหญ้าถอดปล้องหรือสนหางม้าเนาะ โดยคำว่า equis เนี่ยแปลว่าม้า ส่วน seta เนี่ยแปลว่าขน มันก็เลยได้ชื่อว่า horsetail เนาะตรงตัวเลย โดยพวกนี้เนี่ยก็จะมีลำต้นที่ ขนานกับพื้นเหมือนกันเรียกว่า rhizoid เนาะลำต้นที่ขนานกับพื้นเรียก rhizoid มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็น rhizoid เนาะเป็นลำต้นที่ขนานกับพื้น เป็น rhizoid เอ้ย rhizome พูดผิด rhizome แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยจะมีรากที่แท้จริงละจะมีรากที่แท้จริง หรือเรียกว่า root เนาะ root แล้วก็มีลำต้นตั้งฉากกับพื้น มีลำต้นตั้งฉากกับพื้นด้วย โดย พวก Equisetum เนี่ยหรือหญ้าถอดปล้องเนี่ยจะมีข้อปล้องชัดเจน จะมีข้อปล้องชัดเจน สมมุติอันนี้เป็นข้อปล้องเนาะเป็นข้อปล้อง แล้วใบของมันเนี่ยเป็นใบแบบ microphyll ซึ่งจะ อยู่ที่บริเวณข้อปล้องของ Equisetum ใบมันก็จะอยู่ตรงข้อปล้องของมัน สมมติว่านี้เป็นใบเนาะ ใบก็จะอยู่ตามข้อของมัน แต่พอไอ้พวกเนี้ยพวกหญ้าถอดปล้องเนี่ยโตเต็มที่พอมันโตเต็มที่ปุ๊บ มันจะมี strobilus เนาะหรือโคนเนี่ยอยู่ข้างบนสุดจะอยู่ที่ ปลายยอดเนาะของมัน ตรงนี้จะเป็น strobilus มันเป็น strobilus เนาะ หรือเรียกว่าโคนแล้วกัน ภายในก็จะบรรจุสปอร์อยู่ แล้วพอมันโตเต็มวัยเนี่ย มันจะมีการผลัดใบออก มันจะมีการผลัดใบออก ใบมันก็จะหลุดออกไปเนาะ อันนี้เป็นภาพ section ของลำต้นเนาะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี vascular tissue เนาะ หรือว่า ท่อลำเลียง จะมีท่อลำเลียง และอันนี้เป็น วงชีวิตแบบสลับของ Equisetum เนาะ หรือว่าพวกหญ้าถอดปล้อง โดยอันนี้จะเป็นหญ้าถอดปล้องตอนแรกๆเนาะ เป็นตอนที่ยังไม่เจริญแบบเต็มที่ อาจจะเห็นว่าลำต้นของมันเนี่ยจะมีแบบ2ชนิดเนาะ เป็นลำต้นที่ขนานกับพื้น หรือเรียกว่าไรโซม กับลำต้นที่ตั้งฉากกับพื้นเนาะ ตรงนี้เป็นลำต้นตั้งฉากกับพื้น และรากของมันเนี่ยเป็นรากที่แท้จริงเนาะ หรือเรียกว่ารูทได้เลย ถ้าเป็นพวกก่อนหน้านี้ก็คือพวกไซโลตัมเนี่ยจะไม่มีรากที่แท้จริง จะมีแต่ไรซอยเนาะ แล้วทีนี้พอพวกนี้เนี่ยโตเต็มที่ปุ๊บมันจะมีการผลัดใบออก จะมีการผลัดใบออก จะเห็นได้ว่าจะไม่มีใบเหลืออยู่แล้วเนาะ แต่ข้างบนยอดสุดมันเนี่ย จะมี strobilus เนาะหรือโคนอยู่ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะบรรจุพวกสปอร์เต็มไปหมดเลย และสปอร์เนี่ยมันก็จะเจริญไปเป็นกามิโตไฟต์เนาะ โดยพวกนี้เนี่ยจะเป็นพวก homospore เนาะ ทีนี้มีมันเจริญเป็นกามิโตไฟต์ปุ๊บ มันก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกลายเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย แล้วก็ fertilization กันกลายเป็นไซโกตเนาะ แล้วก็ไซโกตเนี่ยก็จะเจริญไปเป็นต้นสปอโรไฟต์อยู่บนต้นแกมิโตไฟต์และสปอโรไฟต์เนี่ยก็จะดูด กามิโตไฟต์จนตาย ดูดกามิโตไฟต์จนตาย ทำให้พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่มีสปอโรไฟต์เด่น เป็นพวกที่มีสปอโรไฟต์เด่น เนาะ อันนี้ก็เป็นรูปของ Equisetum เนาะหรือหญ้าถอดปล้อง อันนี้คือต้นนี้ ก็คือทุกต้นในนี้แหละ อาจจะเห็นได้ว่าหญ้าถอดปล้องเนี่ยมันจะมี ลำต้นอยู่2ชนิดก็คือเป็นลำต้นที่ขนานกับพื้นหรือเรียกว่าไรโซมกับต้นที่ตั้งฉากกับพื้นเนาะ และพอมันเจริญเต็มที่ปุ๊บ ยอดสุดเนี่ยมันจะกลายเป็นโคนหรือ strobilus และใบเนี่ยมันก็จะผลัดทิ้งไป อันนี้ก็คือต้น หญ้าถอดปล้องเนาะ อาจจะเห็นว่าตรงนี้ใบมันเนี่ยจะเป็นแบบ microphyll เนาะเป็นแบบ microphyll ก็คือมีเส้นใบเพียงเส้นเดียว และมันจะ งอกใบที่ตรงข้อปล้องของมันเนาะ และอันนี้คือลักษณะของ strobilus หรือโคนของหญ้าถอดปล้อง จะเห็นได้ว่า strobilus เนี่ยมันจะประกอบด้วยสปอแลนเจียมกับสปอแลนจิโอฟอร์สปอแลนจิโอฟอร์เนี่ยคือฐานของสปอแลนเกียมเนาะซึ่งสปอแลนเกียมเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยสปอร์อยู่เต็มไปหมดเนาะ ซึ่ง พวกสปอร์ของหญ้าถอดปล้องเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ2อย่างก็คือ ในสปอร์ของ Equisetum เนี่ยมันจะมีการบรรจุ คลอโรพลาสต์อยู่ภายในเนาะจะมีคลอโรพลาสต์อยู่ภายในทำให้สปอร์มันเนี่ยสีเขียวเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสปอร์ของมันเนี่ยจะมี elater พันอยู่ช่วยในการกระจายสปอร์ช่วยในการกระจายสปอร์เนาะ และอันนี้เป็นรูปกาเมโตไฟต์ของ Equisetum เป็นรูปกาเมโตไฟต์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกาเมโตไฟต์เพศผู้อันนี้ก็เป็นกาเมโตไฟต์เพศเมียเนาะ อันนี้เนี่ยคือรูปของกามิโตไฟต์ของ Equisetum เนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสปอโรไฟต์ สปอโรไฟต์เนี่ยมันจะค่อยๆเจริญแล้วก็ ดูดสารอาหารจากกามิโตไฟต์จนกามิโตไฟต์ตายเนาะ และกลุ่มสุดท้ายในพวกเทอโรไฟต้าก็คือพวกเฟิร์น โดยเฟิร์นเนี่ยมันก็จะมีทั้งเฟิร์นบกและเฟิร์นน้ำ เฟิร์นบกเนี่ยก็ตัวอย่างเช่น ข้าหลวงหลังลายใช้ผ้าสีดาปงทองผักกูดย่านลิเภาเนาะแล้วก็พวก tree fern ปกติแล้วในข้อสอบอะมักจะไม่ได้บอกมาว่ามันเป็นเฟิร์นอะไร แต่มันจะบอกว่าชื่ออย่างนี้เลยข้าหลวงหลังลายอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าข้าหลวงหลังลายเนี่ยเป็นเฟิร์นนะ และมันก็จะแบ่งเป็นเฟิร์นน้ำอีกก็คือเป็นพวกผักแว่นจอกหูหนูแล้วก็แหนแดง ประเด็นสำคัญคือ มันจะมีข้อยกเว้นเนาะถ้าเป็น พวก จอกหูหนูเนี่ย จอกหูหนู แหนแดงเนี่ย จอกหูหนูหรือแหนแดงเนี่ย จะเป็นเฟิร์น แต่ถ้าเป็นจอกเฉยๆหรือแหนเฉยๆเนี่ย จะไม่ใช่เฟิร์นนะจะไม่ใช่เฟิร์น พวกเฟิร์นเนี่ย จะมีใบเป็นแบบ megaphyll เป็นใบแบบ megaphyll เรียกว่า frond เนาะเรียกว่า frond ซึ่งพืชกลุ่มนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากเลยจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมันมีตั้งหลายชื่อมันมีความหลากหลายมาก เนาะ ส่วนคำว่า ptero เนี่ยมันแปลว่าปีกนกหรือขนนกเนาะแปลว่าปีกนกหรือขนนกเพราะว่ารูปร่างมันเนี่ยคล้ายๆขนนกเนาะซึ่งมันก็จะมีลำต้นแบบไรโซมเหมือนกันก็คือลำต้นที่ขนานกับ พื้นเนาะลำต้นที่ขนานกับพื้นดินโดยใบอ่อนของพวกเฟิร์นเนี่ยมันจะม้วนแบบนี้ ซึ่งเขาเรียกใบอ่อนที่ม้วนงอแบบนี้ว่า circinate venation เนาะเขาจะเรียกว่า circinate venation อันนี้ก็เป็นวงชีวิตแบบสลับของเฟิร์นเนาะเป็นวงชีวิตแบบสลับของเฟิร์น ก็จะเห็นได้ว่า ตอนแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นต้นสปอโรไฟต์เนาะเป็นต้นสปอโรไฟต์ภายในเนี่ยมันก็จะมีสปอแรนเกียมซึ่งข้างในสปอแรนเกียมเนี่ยก็จะมีสปอร์อยู่ แล้วสปอร์เนี่ยมันก็จะแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆกลายเป็นต้นกามิโตไฟต์ และกามิโตไฟต์เนี่ยมันก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศเมียแล้วก็มาผสมกันกลายเป็นไซโกตแล้วไซโกตเนี่ยก็จะเจริญไปเป็นต้นสปอโรไฟต์ และต้นสปอโรไฟต์เนี่ยมันก็จะดูดกามิโตไฟต์จนตายเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยก็เลยมีสปอโรไฟต์เด่นเนาะก็จะมีสปอโรไฟต์เด่น ซึ่งอันนี้ก็เป็น ลักษณะของ gametophyte ของพวกเฟิร์นเนาะซึ่ง gametophyte ของพวกเฟิร์นเนี่ยจะมีชื่อหนึ่งเรียกว่า prothallus เนาะจะมีชื่อว่า prothallus อันนี้คือลักษณะของใบอ่อนของพวกเฟิร์นจะเห็นว่ามันมีลักษณะที่ม้วนงอเนาะซึ่งเขาเรียกแบบนี้ว่า circinate vernation นั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะ stele ของพืชกลุ่มนี้ พืชกลุ่มนี้เนี่ยมี stele แบบ siphonostele เนาะเป็นแบบ siphonostele และอันนี้เป็น rhizome ของพืชกลุ่มนี้ เนาะเป็นลำต้นที่ขนานกับพื้นดินเนาะเรียกว่า rhizome อันนี้เป็นลักษณะใบของเฟิร์นซึ่งจริงๆแล้วลักษณะใบของเฟิร์นเนี่ยมีความหลากหลายมากซึ่งใบของมันเนี่ยจะเรียกว่า frond เนาะจะเรียกว่า frond อันนี้คือความหลากหลายของใบเฟิร์นเนาะความหลากหลายของใบเฟิร์น ก็จะเห็นว่ามีหลายชนิดมากเลยเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยมีความหลากหลายมากอยู่แล้ว และยังมีความหลากหลายในเรื่องของไซส์หรือขนาดอีกต่างหาก อันนี้เห็นไหมว่ามันจะมี เฟิร์นที่มีขนาดเล็กมากๆเลย กับเฟิร์นที่มีขนาดใหญ่กว่าคนซะอีกแบบนี้ด้วยเนาะ ซึ่งเฟิร์นเนี่ย มันจะมีอับสปอร์ที่รวมกันเป็นก้อนอยู่ใต้ใบหรือที่เรียกว่า sorus อันนี้เป็นอับสปอร์ที่รวมกันเป็นก้อนเรียกว่า sorus เนาะ จะอยู่ใต้ใบ ส่วนพวกนี้เป็นกลุ่มของเฟิร์นที่เป็นเฟิร์นน้ำ ถ้าเป็นเฟิร์นน้ำเนี่ยมันจะเป็นพวกที่เป็น สืบพันธุ์แบบจะมีเป็นพวกที่เป็น heterospore แต่ถ้าเป็นเฟิร์นบกอะ เฟิร์นบกที่พี่พูดไปเมื่อกี้จะเป็นพวกแบบ homospore แต่ถ้าเป็นเฟิร์นน้ำเนี่ยจะเป็นแบบ heterospore เนาะ เฟิร์นน้ำก็จะมีพวกเนี่ยจอกหูหนูแหนแดงผักแว่นเนาะ ก็จะเห็นว่า เฟิร์นน้ำเนี่ยภายในสปอร์แลนเกียมเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยไมโครสปอร์แลนเกียมแล้วก็เมกาสปอร์แลนเกียมก็คือมันจะมี2ขนาดเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็น heterospore ทีนี้เราก็จะมาจบในเรื่องของ seedless vascular plant ละหรือ พืชมีท่อลำเลียงแต่ไม่มีเมล็ดเนาะในวิดีโอถัดไปพี่ก็จะมาพูดถึงพวก seed plant ละหรือพวกพืชที่มีเมล็ดเนาะ